ตายตายตายกี่รอบแล้วกี่รอบแล้วที่มึงฉกกูกี่รอบแล้วมึงได้นับไหม ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมึงไอ้สัสกูว่าแล้วมึงต้องไม่ตายดิไอ้ลิงเวนโอ้ยกลางลม กลางลม
คำเตือน คลิปนี้มีความหยาบคายและใช้เสียงดัง โปรดใช้วิจารณญาณและระวังหูแตกกันด้วยนะคะ
มาเกมชิวๆต่อฮะแน่นอนและฉันจะโม้ให้เธอฟังนะว่า อีฉันมีเดทเขาแบบกดแล้วอีฉันมีเดทเขาแบบกดแล้วค่ะทุกคนค่ะ อย่างน้อยนี่อันนี้106ใช่ไหมทุกคนอีฉันจะใช้คีย์ลัดนะกดไป107ไป108 109 110เลย แบบไม่ต้องมาพิมพ์โอ้ฉันเพิ่งหาเจอ ฉันเพิ่งหาเจอ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ยังคงเป็น sekiro นะคะพรุ่งนี้เนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดไปก็ยังคง sekiro เหมือนเดิมนะคะ ก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะคะที่เราจะต้องไปเจอไปต่อสู้นะคะ เรามา ไอชิบหายกูไปไหนก่อนอ๋อยัง cutscene โอ้โหตกใจทำไมก่อนนะคะโอเคกระดิ่งนะกระดิ่ง ตึง แล้วเรารู้ได้ไงว่าต้องเขย่า ผมว่าเสียงปกติดีครับ อันนี้คือจออ๋อจอผมไม่ได้ฟ้าจอผมไม่ได้ฟ้า มาอยู่โหลดช้าซื่อๆนะคะ มาไหนดิ
猿が三匹。
ลิงสีม่วงลิงสีแดงลิงสามตัว
一つは空か。
ตัวหนึ่งหายไป เอาลิงสีม่วง ไว้ใส่แว่นเก๋ เก๋มาก สวัสดีจ้า ลองใส่ทำไมสวัสดีจ้า กระดิ่งระเบียงรวงตรา ด้วยนะไอ้เหี้ยแต่ว่าลิงที่จับได้ บนจากห้องกั้นนั้นต่อให้สั่นกระดิ่งก็เดี๋ยววะ เชียร์ได้ยินเสียงผมได้ยินเสียง เฮ้ยโดนปิด มึงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมึงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมกูเล็งมึงใช่ไหมกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงไอ้สัส ตายไปค่ะ เป็นไงสบายไหวชิว เดี๋ยวนะ แล้วมันมีคนให้คุยด้วยไหม ฉันเห็นตัวนี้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  โอเค แล้วที่ไหนตัวอื่น ตัวอื่นที่ไหนเฮ้ยเขียวเหรอเขียวเหรอ น้องเขียวเหรอเฮ้ยตายได้ปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอีเหี้ยกระโดดไกลเกินจิตใจ จิตใจมึงอยู่ไหนมันอยู่ไหน เอาไอ้สัตว์โอ้ โหไอ้เหี้ยลิงไอ้สัตว์ มึงไม่กูไอ้เหี้ย ยากจังวะยากตรงที่มึงเล่นเนี่ยแหละไอ้ ตาย อุ้ยมีผวาโอ้ยยา แล้วไง แล้วไง เอากระดิ่งมาไว้ตรงนี้เหรอ เอากระดิ่งมาไว้ตรงนี้เหรอ เอาผมเอาใหม่นะ มันต้องใช้อย่างนี้ใช่ไหม เขาเป็นสีม่วงเขาคือคนแรกที่เราเจอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงนั้นตรงนั้นปะตรงนั้นปะ เนี่ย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 ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ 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 เอ๊ะมึงอยู่ไหนอ่ะ ตรงนี้เป็นทางเดิมที่แบบ ขึ้นไปปะ แล้วน้องก็หนีเรามา เฮ้ยเฮ้ยใช่ดิเฮ้ยเฮียอยู่นี่โอ้ยหากูหามึงนาน อุ้ย ผ่านแล้ว แล้วผมกลับมาเห็นคนตกเหวเขาเรียกว่าสำรวจด้านล่างไม่ได้ตกเหว ฟังคำใบ้ก็เจอแล้วครับ ฟังคำใบ้ตรงไหนนี่ยังไม่รู้เลยว่าอะไรที่เรียกว่าใบ้ พวกเขาแค่อยากจะปกป้องเรา อุ้ยฉันทำร้ายเขาเหรอ ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ไม่สมหวังโอ้ยน่ารักเชียวหันก้นใส่อ่ะ กรุณาหลับตา แล้วเราจะไปเจอกันที่ตำหนักไหน วาบช้าเหมือนกันนะคะ ก็คนที่ยืนอยู่ไง ไม่ได้ไปฟัง เอา แล้วผมไม่ได้ไปคุยกับเขาเอาลืม ไม่ได้ลืมแต่ว่าไม่คิดว่าพอตายปุ๊บแล้วก็ เอาเป็นบอสเลยเหรอ ถ้าได้เป็นความทรงจำก็คือเป็นบอสเลยนะ เอาคุณใบผม โอ้ย วิชาหุ่นเจิด ยันใช้ยันตัวแทนเพื่อใช้วิชานินจาสังหาร ควบคุมผู้สังหารให้กลายเป็นหุ่นเชิด จึงอันนี้ใครเหรอคะ
何故
ทำไม
参られたのですか。
ถึงมาล่ะเจ้าคะ
不思議を
ก็ตามหาดาบไร้ค่าน่ะ
求めに。
ผมไม่ตายอยู่แล้วผมมันอมตะอยู่แล้วพวกคุณก็รู้
向こう。
そうですか。
อย่างนั้นหรือเจ้าคะข้าเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
わかりました。覚悟がおありならば
หากท่านตั้งใจแล้วแล้วก็ อ๋อดึงแบบ
改められよ。
ไม่ใช่ Excalibur ใช่ไหม แบบ อย่างเงี้ยไม่ใช่เนาะมันก็คือการที่แบบดึงออกจากฝักไม่ได้คือคนละความหมายเข้าใจผิด เหรอ อ๋อผมอ๋องเหรอ หรือว่าก็ดึงได้แต่ว่าก็คือเข้าไปในดาบเหรอ ดาบขึ้นสนิมไม่ใช่
なぜ皆
โถ่เอ้ย
死を厭わぬのですか。
ทำไมทุกคนถึงได้ปรารถนาความตายกันนะแล้วผมจู่ๆผมขึ้นมานะ จู่ๆผมเกิดมาเลยนะตลกมากน้องบอกตกใจ ผมไม่ตาย ผมมันอมตะอมใจรู้จักปะ
あなたは
ทำไมท่านถึงได้
その右目、
ดวงเนตรด้านขวา
竜印の呪いを
ท่านถูกสาปด้วยสายเลือดมังกรสินะ
受けているのですね。
不思議。
เรียกอะไร ใช่แล้ว
確かに。
จบเกมแล้วใช่ไหมยัง
もらい受けた。
แม่งเท่เท่เฮี้ยเลย
わかりません。
เขาไม่รู้ว่าการตัดอมรณาเป็นการกระทำที่ถูกต้องหรือเปล่าแต่ว่าสายเลือดมังกรทำให้การใช้ชีวิตของมนุษย์ผิดเพี้ยนไป
なれど竜印が人の生き方を歪める。それを憎むのは
ข้าเกลียดชังมันเหมือนกันเจ้าค่ะท่านนินจาบุตรแห่งสวรรค์ข้าจะช่วยท่านอีกแรงโอ้ย
私も同じ。私もあなたの一助となりましょう。お手を。
มีคนใจดีช่วยค่ะ
なんだ。
北条を。
มอบพืชผลนี้ให้แก่ท่าน ถ้าทราบว่าข้าวมีความสำคัญ
存じます。噛めば噛むほど甘くなり、
ยิ่งเคี้ยวยิ่งหวาน
元気も出ましょう。
เรียกความสดใสแข็งแรงออกมาได้อ๋อ ก็น่าจะมารับข้าวกับน้องได้เรื่อยๆถูกปะ
さようなら、巫女の忍。
เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋ว ติดอะไรเนาะตะเกียงนี่ ตะเกียงโอพีจัดเลยนะ ไหนเดี๋ยวเรามาลองกัน นี้เราก็จะต้องจิ้ม จุ่มแล้วก็กดอีกที แล้วยังไงคะ โอ้แล้วน้องก็จะวิ่งไปเองเลยเหรอ อ๋อเนี่ยเหรอเราจะต้องปีนขึ้นไปตรงนั้นใช่ไหมคุยกับคุณยายสิคุณยายทำอะไรคะ
お米おちの巫女様の
ไม่มีข้าวหรอ เอาค่ะ
お
จงขึ้นว่าวด้วยการเชิดหุ่นอ๋อผมทำเรียบร้อยแล้วครับ
つましで凧あげなさい。
แชทผมเป็นยายครับ อ๋อชึง ฉากหรอเมื่อกี้โอ้โหหยาบหยาบมากหยาบเลยมาก็ตายแล้วระเบียงด้านในหุบเขา เอามันเป็นหิมะไง โอ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย เฮียงู โดนเลยปะโดนเลยปะ 100% เลยปะ 100% เลยปะ ตายตายตายกี่รอบแล้วกี่รอบแล้วที่มึงฉกกูกี่รอบแล้วมึงได้นับไหม ตาย ตาย ตายตายไหมตายไหม โอ้เป็นการตายที่สะใจมากๆไม่เคยสะใจอะไรขนาดนี้มาก่อน ฆ่างูจนฝนตกเป็นเลือด ฝนเลือดจนกลายเป็นฝนจนเลือดกลายเป็นฝนเลือดฮะ มันเป็นสะพานที่เราโดนน้องฉกไง ทำไมโหดใจใช่ไหมล่ะล่ะฉันงงมากพี่อาบี้อย่าแกล้งน้องงู มันแกล้งฉันก่อนจ้ะแค้นนี้ต้องชำระไงน้องหวานเขาเจ๊ เอกกุ้งบอกว่าอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับคนละตัวกับที่อยู่ในถ้ำอีเหี้ยงูขาวไม่ได้ใกล้สูญพันธุ์แล้วหรือ แม่งทำออกมาดีจัดเลยอะไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะรู้สึกหยุ่ยขนาดนี้อะงานโอเค งั้นไปหาน้องเยตีก่อนเราจะต้องแบบว่าก้มไปหาน้องไหมอะ ย่องย่องย่องไปเล่นกับน้องไปคุยกับน้องดีๆได้ปะ ไม่ได้ หรืออาจจะได้ สามารถที่จะวิ่งวิ่งหนีอะ ไอ้เฮียไม่สามารถเหรอ น้องไหนน้องน้องบอกน้องมาดิไอ้สัตว์ นี่มันวานรราชสีห์ไอ้เฮียชื่อเต็มเสียงเดินไอ้สัตว์เดี๋ยวผมติดอะไร อ้าวมันไม่ได้ทำมันไม่มีอะไรแล้วเหรอไม่มีเลยเหรอโอ๊ย ไอ้เฮียแล้วกูวิ่งเล่นทำไมเนี่ยอ๋อน้องมันอาจจะมี ทำนะสีขาวขนาดนี้กูรู้เรื่องเลย ได้มึงมาได้ไอสัตว์ไอสัตว์โอ้โหอีน้องอีน้องโอ้ยตูด น้องน้องพี่ยาหมดช่วยด้วย ไอสัตว์ เอ้ยเอาออกจริงแต่ ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมึงไอ้สัตว์กูว่าแล้วมึงต้องไม่ตายดิไอ้ลิงเวน ไอ้ เหี้ยกูใช้ของหมดแล้วมึงเพิ่งจะมาบอกกูว่ามึงคอขาดแล้วมึงยังตีกูได้อีกเหรอ ไอ้ โอ้โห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  ภาษาลิงภาษาลิงโอ้โห โอ้ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลิง ไอ้เวนไอ้ชิบหาย ออกงานพ่องานแม่มึงอะ ไอ้เหี้ยเจ็บคอ ไอ้ลิงเวนไอ้สัตว์ มึงลำเหรอไอ้สัตว์มึงลำเหรอไอ้เหี้ยมึงเลิกลำได้แล้วกูไม่ไหวแล้วครับ ไปมึงอย่าไอ้สัตว์ ไอ้ลิงไอ้น้องลิงอีน้องลิงอีน้องลิงมึง นี่กูใช้ตรงหมดกายหมดใจแล้วมึงรู้ปะเนี่ย โอ้ผมก็ดึงไปผมก็ถอยไปทีเนี้ยผมก็กลัวไง แม่มึงสิ ไอ้เหี้ย ตายเลย โอ้ยว้ายอีน้องอีเหี้ย ว้าวโอ้ มึงตดไอ้เด็กเวรไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยกูหงุดหงิดมึงมากไอ้เด็กเวรไอ้เหี้ยไอ้ แม่มึงสิ ผมลืมอีกแล้วท่านี้ผมลืมอีกแล้วท่านี้อ่ะ ตายแม่งเลย ไอ้เวรเอ้ยกูก็นึกว่ามึงจะล้มแบบจริงใจไอ้สัตว์มึงไม่ได้ล้มแบบจริงใจไอ้เหี้ยลิงเหี้ย ล้มจริงใจเหรอมึง กูกดกันแม่งเลยกูไม่หลบด้วยไอ้สัตว์ โกรธกูโกรธเมื่อกี้ตายไปแล้วเดี๋ยวผมจะตายผมจะนับกันแม่งเอากันมา ผมกันไม่ได้ทำไมลูกกดไม่มา เฮ้ยกลางลม กลางลม โอ้กลางลมไม่ได้เหรอ โอ้ยไอเด็กเวรโอ้จิตใจผมแตกสลายแล้วครับมึงไอ้เหี้ย ขอดูก้นสวยๆของเธอสิจ๊ะไอสัตว์โอ้ กูอยู่ใต้แข มึงจับกูได้ยังไงกูอยู่ใต้แขนไอ้ มันไปติดนิ้วก้อยหรือขนข้างไหนของมึงเหรอ โอ๊ยมึงกิ้งเหรอมึงกิ้งเหรอมึงกิ้งเหรอ กูไม่ใส่แล้วล่ม ไอ้สัส โอ้ เฮ้ยลบปลอมไอ้เหี้ยลบปลอมกูไม่เคยจำได้เลยกูไม่เคยจดจำท่าลมปลอมมึงเลยไอ้สัสเอ้ย โอ้ยมา โอ้โหท่านี้เห็นท่านี้เป็นร้อยร้อยรอบแล้วมึงไม่เห็นมึงกูเห็นตะไคร่ด้วยไอ้สัสเอ้ย อุ้ย เนี่ยมุมกล้องสวยตายแบบสวยๆตายแบบเห็นน้ำ อ้าวชิบหายละ สไลด์เข้าไปใกล้เกินไปหน่อยนะคะ ทรายยิ่งกว่าโซดาก็เจสซี่นี่แหละครับ ไม่หลบแม่งแล้ว มึงเจอกับกูชีวิตหน้าไอ้เหี้ยโอเคสวยตาย น้องโอ้โห เงินหนูรับก่อนไอ้เหี้ยเชิงกูกำลังดีสัสๆเลยเมื่อกี้ โอ้ย ไม่ตั้งใจกระโดดว่ะเมื่อกี้ รู้ว่าควงมาอยู่แล้ว ไม่เคยโดนท่านี้เลยแม่งโดนว่ะเมื่อกี้โอ้โห ตายไปเลยค่ะ <laughs> ได้ ลงไหมครับ ลงไหมครับเดี๋ยวผมลองล่มให้เลย เอ้าผมกันเพื่อไอ้ซาดไม่เคยที่จะกันอยู่แล้วกูเสือกกันมุมกล้องสวยชนะเลิศเอาใจไปเลย มุมกล้องสวยชนะเลิศแบบนี้เอาใจผมไปเลยครับน้องกล้วยน้องกล้วย มันจะตดใส่เราอะดิ มันจะตดใส่เราอย่ายอมให้มันตดใส่เราจริงๆ อย่ายอมให้มันตดใส่เรา โอ้มันตดมันตดมันตดมันควักอีมันควักอี เฮ้ กดสองรอบแล้วมันแปลกๆอ่ะ มันแปลกๆฮะมันไม่ใช่อยากลองไงไหนๆก็ถือหอกไปแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยอยากลอง มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อย่างที่คิดไว้อ่ะ โอ้ยแทงก้นไม่ตายเหรอ ก้นไม่ใช่จุดอ่อนเหรอ <laughs> ก้นไม่ใช่จุดอ่อนน้องเหรอ ล่มยังไม่อัพกันผวาได้ไหมครับโอ้ใช่ล่มยังไม่อัพเลยอะ ตัวละครมันพกอยู่เดียวเดียวอะไร บอกตัวละครพกอยู่ เพิ่งได้ล่มมายังไม่เคยใช้เลย นี่เดี๋ยวเราจะมีแบบเกิดชีวิตที่สองแล้วทุกคนเห็นปะ มันจะ ล้อมวงได้แหละ อ๋อ เพื่อดึงน้องกิ้งกือออกมาเหรอ อ๋อ มันถูกไหมล่ะเมื่อกี้ อย่างเนาะนี่ แสดงว่าผมใช้ถูกแล้วแหละเมื่อกี้ <laughs> อุ้ยอันนี้ไม่ได้ อันนี้เฮี้ยมากกล้องเฮี้ยมากอันนี้กล้องเฮี้ยมาก เอ้าไอ้กูอยู่นี่ค่ะ โอ้ยน้องอีเหี้ย โอ้ กูจะสวยอยู่แล้วเมื่อกี้กูแบบโอพีจัดกันได้ชัวร์ 100% ไอ้ห่า โอ้โห โอ้โห ปลายดาบยังไม่โดนกูเลยเพราะกูอยากให้โดนปลายดาบนะไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเวรเอ้ย อ้าวไอ้เหี้ย ไม่ อีกนิดเดียวเองตีไหมเราตีธรรมดาไหม ไม่ไงมันจะไม่เท่ไงมันจะไม่เท่ไงครับ คนไม่ตีกูจะไม่ตีธรรมดาล้อเล่นตีได้ กินยาก่อน เอ้ยมันจะไม่เท่ของผมอ่ะดื้อดึงดึงดันดึงดันว้าว ตานี่แหละกูต้องได้กูต้องได้ อ้าวไอ้สัสอ้าวยังต้องได้กูต้องได้ มีแพ้ได้ด้วยกูยอมกูจะฆ่ามึงค่ะ ฆ่าค่ะฆ่าค่ะกดอีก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 ค่ะ Achievement ขึ้นแล้วนะล้มละลายมานักตอนนักแล้วอะนะ หลักยอดฝีมือยังติดอยู่ในใจกูฝันถึงมึงแน่ เจ้าก้นชมพูของพี่ แสเอ้ย มันก็ง่ายนะมันก็ง่ายนะโอเคเราอย่าพูดคำว่าง่ายได้ไหมเมื่อเราตายมันมา20 กว่าครั้งเราอย่าพูดคำว่าง่าย บัวกลิ่นจำกาย ดอกบัวสีซีดที่เบ่งบานลึกเข้าไปในหุบนรก เข้าใจละ เข้าใจละทำไมถึงเอาหอก ใช้ก็คือดึงอีน้องนั้นออกมาเหรอ ดึงไส้น้องออกมาเหรอ ว่าจะได้ลองเล่นล่มซะหน่อย ถ้ารอบนี้ไม่ผ่านนะจะลองเล่นล่ม ล่มไม่ได้ฝึกสักทีนะคะโอ้โห อยู่กับน้องมาเนิ่นนานมาก I love you I love you boy ไอสัตว์ มันบานอยู่ที่หุบเขาหุบนรกจริงๆแปลว่าแห่งนั้นคือจุด
そこが源の水の流れが濃い場所だったということか。
ที่น้ำจากต้นกำเนิดไหลไปรวมกัน
よく手に入れてくれ。あす術があるようなのじゃ。
ดูเหมือนจะมีวิธีบางอย่างที่ทำให้เลือดไหลได้
ひとまずこれをそなたに渡しておこう。
ข้าให้สิ่งนี้แก่เจ้าไว้ก่อนละกัน ท่านทาเครุใช้ดาบฟันแขนตัวเองบนเตากำยาน แต่น่าประหลาดที่บาดแผลหายไปในชั่วพริบตา
はい。
มีเรื่องอยากจะถามเจ้าค่ะ
巫女様の血を流す術だ。
เลือดของบุตรแห่งวิธีที่ทำให้เลือดบุตรแห่งสวรรค์ไหลเพราะอะไรถึงอยากรู้ล่ะ
何故それを求め。
戦況に
เจ้าคะอะไร
握り。
はい、
จับไร้คาดเหรอ
こちらを。
เศษบันทึกเรื่องการตัดสายเลือดมังกร นี่จะต้องไปดมเตานั้นต่อแล้วก็มาคุยกับนายน้อยต่อนะคะคงจะต้องพักๆกันก่อนละกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะแล้วก็กับการตายที่ประมาณ20รอบได้20ปะ แล้วแบบว่าตอนแรกเราจะชนะอยู่แล้วแต่ ไม่ชนะเฉย ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ เหมือนถ้าแบบใจเย็นหน่อยนะชนะไปแล้วอะ แต่ไม่เราก็แบบนี้แหละในครั้งแรกเราจะทำได้ดีเสมอแต่พอครั้งถัดไปก็คือแบบ ต้องเมมอ่ะถือว่าเป็นการเมมที่สนุกดีนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ทุกคน สนุกมาก สนุกมากจริงๆและทุกคนก็แบบว่าลองอันโน้นไหมลองอันนี้ไหมลองอันนั้นไหม มาลองหน่อยเหอะมา เป็นกำลังใจให้อาวี่โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะคะ รายละเอียดอื่นๆอยู่ด้านล่างเลยนะ